โอ้รถไฟมาแล้ว
นู่น
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb.
น้องเก้าทำอะไรครับ
ไม่ได้
ฮะ น้องเก้าเอารถไฟมา สำหรับทำอะไร ต่อเหรอ อันนี้น้องเก้าจะต่อเหรอครับ ต่อรางยาวมากเลยใช่ไหม โอ้โห ไหนดูสิ
นู้นใจกันมีล้าง
โอ้มีรางอยู่ อันนี้คือรถไฟชินคันเซ็นใช่ไหม
มีล้าง นู่น
ทางไหนครับนี่เหรอ โอ้มีรางจริงๆอ่ะ ใช่ ไงน้องเก้าได้อะไรมาครับ
แต่นี่ไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ รางรถไฟ อะไรนะเขาเรียกว่ารางรถไฟอะไรนะครับ โทมี่เหรอโทมี่ใช่ไหม นี่ไงครับอันนี้คือรางรถไฟ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหรถไฟมีหลายขบวนเลยใช่ไหมครับ มันมีอะไรบ้างอ่ะ
เพิ่มรางตรงนี้
ฮะก้าวจะเพิ่มรางเหรอ โอ้ มาเพิ่มตรงไหนครับตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็มีสถานี ให้รถจอดใช่ไหม นี่ สถานีให้รถจอดแล้วก็มีอะไรอีกโอ้นี่เป็นเมืองเลยอ่ะ เป็นเมืองให้รถวิ่งเหรอ ใช่เปล่า มันใช้งานได้ไหม
เราต้องไป เอาโค้งก่อนนะ
เหรอไหนลองเปิดให้ดูหน่อยครับ ไหนลองเปิดซิ โอ้รถไฟมาแล้ว อันนี้คือเมืองเหรอลูก เมืองของอะไรเนี่ย
รถไฟมาแล้ว
โอ้นี่เป็นที่เอารถขึ้นตรงนี้มาขบวนแล้ว โอ้โหนี่เป็นเมืองสวยมากมีรถลงมาทางนี้ด้วยเหรอรถมันจะไปยังไงล่ะไหนขอดูหน่อยสิ โอ้รถมันไปเองได้อ่ะดูสิ โอ้โหถ้าเรามีหลายคันล่ะ โอ้นี่ไงเขาขึ้นไปแล้ว โอ้แล้วก็ขึ้นมาทางนี้อ่ะ โอ้โห มาแล้วทางนี้เลยเอ้าไอ้นี่มันหลุดหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> มันจะลงมาใช่ไหมเนี่ย ได้แล้ว
รถไฟมาแล้วนะ
ไหนรถไฟมาตรงไหน
ตรงนี้
ฮะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อย่าท้า
อ้าวโอเค ไหนอ่ะ
มันหัก
เอาเราต้องต่อรางตรงนี้ใหม่ใช่ไหม นี่เราซ่อมราง ด้านนี้ล่ะ นี่ก็เป็นทางขึ้นตรงนี้เหรอ
รถไฟไปทางนู้นแล้ว
โอ้มีอุโมงค์เนี่ยเพื่อนๆดูสิ โอ้รถไฟมาแล้วอ่ะ อ๋อมีอีกขบวนไหมลองดูสิ ไหนรอมาอุโมงค์อยู่ครับโอ้มาแล้วรถไฟ แต่คนนี้เป็นขบวนขนส่งอ่ะ โอ้ เจ๋วเลย
ดัน
โอ้ไปแล้วขึ้นสะพานแล้ว โอ้รถไฟถอยหลัง <laughs> ทำไมล่ะ มันรถไฟถอยหลังอ่ะ
เอ้าดูมันตรงนั้นมันจะล้มแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมมันล้มได้ยังไงเนี่ย
ไงอ่ะ
ไหน คนซ่อม <laughs> คนนี่น้องเก้าทำเองเหรอครับใช่ไหม โอ้โหต่อรางยาวมากเลย ให้ดูโอ้โหมี เสารถไฟ เห็นไหม วันนี้น้องเก้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
ไหนบ๊ายบายกันสิ
บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามน้องเก้านะ